สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ ต้องเรียนเลยว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงคุณภาพชีวิตที่มีด้วยกันสามส่วน วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงคุณภาพชีวิต ก็ปนๆกันไปนะในสองส่วนแรก คือคุณภาพชีวิตส่วนตัว แล้วก็คุณภาพชีวิตในการทำงานนะครับ หรือคุณภาพชีวิตที่เกิดจากที่ทำงานเนี่ยให้เรามานะครับ เวลาเรามาอยู่ที่ทำงานเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยตัวเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราอาจจะต้องอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานกับทุกๆคนที่ทำความไม่พอใจให้กับเรา แล้วเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีทำงานก็ไม่ได้เรื่อง กลับไปบ้านก็มีปัญหากับครอบครัวอีก เพราะนั้นเนี่ยการที่มีคุณภาพชีวิตในที่ทำงานเนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อย ถ้าเราแบ่งออกออกเวลาออกเป็นนะครับ วันนี้ผมจะถามว่าถ้าเราส่วนตัวเนี่ยเรามีกำลังกายกำลังใจที่ดีเนี่ยเราก็ประคับประคองคุณภาพชีวิตเราไปได้ดี แต่ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานเนี่ยองค์ประกอบอันแรกเลยก็ต้องเข้าใจคำว่าคุณภาพให้ถูกต้องก่อนนะครับ ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานวันนี้ก็ขอพูดถึงโรงงานก่อนนะครับ โรงงานที่ดีเนี่ยต้องเป็นโรงงานที่มีคุณภาพในการผลิตสินค้าและบริการออกมาให้ได้คุณภาพ ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับ ต้องเรียนทุกคนเลย ถ้าโรงงานอยู่ได้ออฟฟิศอยู่ได้มีกำไร เราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ถ้าเราคิดในแง่ที่ไม่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างยุติธรรมนะ โรงงานต้องอยู่ได้ เราถึงอยู่ได้ สังคมต้องอยู่ได้ เราถึงอยู่ได้ ถูกไหมครับ เพราะในความมีคุณภาพชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าส่วนตัวเราเท่านั้นเอง เราต้องอิงกันทั้งหมด โรงงานที่จะอยู่ได้เนี่ยต้องเป็นโรงงานที่มีคุณภาพ คุณภาพเนี่ยต้องผลิตสินค้าและบริการออกมามีคุณภาพ เพราะนั้นผมเคยเชื่อมั่นมาตลอดชีวิตผมว่าคุณภาพคือความอยู่รอดเท่านั้นเอง อย่างที่ข่าวที่แล้วที่พูดไปนะครับ เราจบออกมาเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเลือกประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เราไม่มีคุณภาพ รับรองเราอยู่ได้ไม่นาน เราต้องหายไปจากโลกนี้ในที่สุด เหมือนกับสินค้าต่างๆที่บอกมาวางขายเนี่ยใครปลอมของออกมาใครของไม่มีคุณภาพ ก็ต้องหายไปจากโลกนี้ในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของโรงงานที่มีคุณภาพ องค์ประกอบของกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยมันมีสี่องค์ประกอบอย่างน้อยที่สำคัญที่สุด หนึ่งก็คือเรื่องต้นทุน การผลิตเนี่ยต้องมีต้นทุนต่ำ สามารถแข่งขันได้กับสินค้าแบบเดียวกันในตลาด ต้นทุนต้องต่ำ อันนี้แน่นอนที่สุด สองเนี่ยสินค้าที่เราผลิตออกไปขายเนี่ยต้องมีคุณภาพในการรับรู้ของลูกค้าและก็สังคม คือเขารู้ว่าของเรามีคุณภาพนะครับ อันที่สามเนี่ยต้องมีบริการที่ยอดเยี่ยม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งด้วยกันเนี่ยของเราเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยมีบริการที่ดีกว่า เสียเราไปซ่อมให้เลย เสียเราเปลี่ยนให้เลยนะฮะเรามีบริการที่ดีกว่า มีคำถามอะไรเราตอบให้หมด พร้อมที่จะตอบ แล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็ว คือความสามารถคือองค์ประกอบข้อสี่หรือความสามารถข้อสี่เพราะนั้นมีสี่ข้อนะครับ ต้นทุน คุณภาพ การบริการ และก็ความรวดเร็ว เป็นคนธรรมดาอย่างผมนี่ก็เหมือนกัน ต้นทุนในการมาทำงานในการออกรายการอย่างเงี้ยต้องน้อยต้องต่ำคุณภาพของวิทยากรต้องดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ บริการได้ ผมต้องการขาดเหลืออะไรต้องให้วิทยากร ผมต้องช่วยทั้งช่างกล้องช่างกล้องบอกว่ามองกล้องนี้มองกล้องนู้นมันต้องสอดคล้องกันหมด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่ามันต้องมีความรวดเร็ว เพราะนั้นมันมีสองส่วนนะครับ เราก็ขอพูดไป ต้นทุนคุณภาพการบริการและความรวดเร็วเนี่ยทำให้เราอยู่รอดและแตกต่างจากชาวบ้านเขา อันนี้คือคือปรัชญาในการบริหารธุรกิจในการบริหารงานโรงงานเนี่ยของสมัยก่อน แต่วันนี้ไม่ใช่เลยนะครับไอ้สี่เรื่องนี้มันไม่พอ มันต้องมีเรื่องที่ห้าเรื่องที่หกเรื่องที่เจ็ด เรื่องที่แปดเรื่องที่เก้าขึ้นมาอีกแล้ว มันไม่ใช่สี่อย่างนะฮะเมื่อกี้ต้นทุนคุณภาพการบริการและความรวดเร็ว เพื่อนๆคิดว่าตัวที่ห้าต้องเป็นอะไรครับ ที่จะทำให้โรงงานเรากิจการเราอยู่รอด บอกได้เลยว่าตัวที่ห้าคือนวัตกรรม วันนี้ไม่มีนวัตกรรมไม่มีของแปลกๆใหม่ๆมาเสนอนะ อยู่ไม่ได้เจ๊งแน่นอน ใช่ไหมครับ ยาสีฟันเองก็ต้องมี สมุนไพรต้องมีเกลือต้องมีผสมเกลือจากหิมาลัยอะไรก็ว่านไปเยอะแยะมีนวัตกรรม ท่านเห็นใช่ไหมครับประเทศจีนวันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมในตัวสินค้าออกมามากมายมีทั้งเก้าอี้มีทั้งตู้เตียงที่มีมีนวัตกรรมมากมายตัวที่ห้านะครับตัวที่หกท่านว่าอะไรครับเพื่อนๆว่าอะไรครับที่วันนี้ไม่มีไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้อะไรครับ ซี เอส อาร์ Corporate Social Responsibility ความรับผิดชอบต่อสังคมเราทำมาโดยไม่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลยเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับมีผงซักฟอกบางผงซักฟอกเนี่ยบอกเลยว่าในระยะเวลาเท่ากันเนี่ยผงซักฟอกเขาไม่มีเติมสารเคมีไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับเขามีความรับผิดชอบต่อสังคม เราไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วเราไม่ต่างๆเพราะองค์กรทุกองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องรณรงค์ไอ้ความรับผิดชอบต่อสังคมในตัวนี้ออกไปด้วยเช่นสิ้นปีแจกผ้าห่มสร้างชุมชนให้เข้มแข็งสอนชุมชนทำเครื่องใช้ไม้สอยแล้วก็ไปขายได้ช่วยชุมชนขายด้วย ซี เอส อาร์ นะครับมีไหมครับตัวหกตัวแล้วนะตัวที่เจ็ดล่ะครับมีเยอะแยะเลยนะครับตัวที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอะไรเยอะแยะเลยที่เราก็ต้องค่อยๆคิดแล้วสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะกับองค์กรเราหรือเปล่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับคุณภาพของโรงงานเนี่ยเพิ่มตัวที่ห้านวัตกรรมมีเพิ่มตัวที่หกเรื่องของ เอ่อความรับผิดชอบต่อสังคมมีเจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นเราก็เห็นได้ว่าโรงงานต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่มีมาตรฐานสี่ตัวขั้นต่ำเนี่ยก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราและเราเองฐานะที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเราไม่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงและเอาองค์ประกอบเหล่านั้นมาเข้าอยู่ในสมองเราเนี่ยมาเข้าอยู่ในการกระทำในพฤติกรรมของเราเนี่ยเราก็อยู่ต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณภาพคือความอยู่รอดเท่านั้นจริงๆครับ